มาช้าถ้าเป็นดวงได้ครับ
สาธุเม สุนัน ตุ ข้าแต่เทวดาทั้งหลาย อันมีฤทธิ์ขอจงมี ผ้าหรือไทยในจิตเจตนาสัพเพกาเม ผู้ที่เสด็จอยู่ในชั้นกามาพิมานมา ข้าขออัญเชิญ เทวราอาจทุกพระองค์อันศักดิ์สิทธิ์ตามที่ข้าพเจ้า จะได้น้อมนำจิตอันสุรีฤทธิ์ ทั้งในชั้นยามาดุสิตปรินิมิตวนทั่วทุกองค์เชิญเสด็จช่วย มาแต่งสรรบรรจงงามโบราณ ขอเสด็จสรรเสริญ มารับเครื่องสักการะการ บูชา แก่พิธี เททองหล่อพระประธานพระพุทธมงคล ศรีโพชัย หลวงพ่อ รวยรุ่งโรจน์ในวันนี้ที่ วัดบ้านเค็งใหญ่ตำบลเค็งใหญ่อำเภอหัวตะพาน ในวันนี้ซึ่งมีพระครูวิโรจน์วรานุกูลเจ้าวาดวัดเค็งใหญ่ ได้เป็นประธาน ผู้อำนวยการจัดงานพิธี มหามงคลพิเศษในวันนี้ ขอให้ท่านมีความสุขทุกอย่ามาพานสักราตรี จรูเป พรหมทั้ง16ห้องชั้นฟ้า มหาราศี นาภากาศสิริสิขะพรัตเต ซึ่งสิงสถิตอยู่ในห่วงเทวาหาทินกิรีทิเป พระเทเทวราช ซึ่งรักษา พระมหากษัตริย์สวัสดีทุกคืนวัน จากอาเม ซึ่งสิงสถิตอยู่ ในร่มรุกขาเป็นจอชั้น กับเทพเจ้า ทั้งนั้นซึ่งสิ่งสถิตอยู่ทุกตำบล ภูมิมาจยันตุเทวา ชลธะลวิสเม ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพเจ้าอยู่เบื้องบน ทุกชั้นที่ อีกทั้งพระนางพระธรณีพระคงคา ทั้งพระภูมิเทวา เจ้ากรุงพาลีผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั่วทุกทิศ ยักขะคันธปนาคา ข้าพเจ้า ขออัญเชิญทั้งมหายักขา ซึ่งอยู่นอกจักรวาล อีกทั้ง นาคา ผู้เน่าอยู่ในบาดาลผู้มีฤทธิ์จงเสด็จสถิตสู่ มหาพิธี พุทธมงคล เททองหล่อพระพุทธมงคลศรีโพธิ์ใจ หลวงพ่อรวย รุ่งโรจน์ในวันนี้เกษมสุขสำราญ พระราชฤทัยทุกอริยาบถทุกมือ แล โอม โอม โอมพระภูมิพระธรณี กุมภาลีตังเปยะ
บ่มีบ่ขากล้องเจ้า นี่ไปยัง
ปริวารายะเอ
ก็ใส่ตัวเดียวกันก็แบบเดียวกัน
หิสทายะ
แค่แบบเดียวกัน
อาคัจฉันตุปริภูชันตุสวายะ
ไว้เนี่ย
นะมามิศิลสานาโค ปัตวิงปริภารโต เท หิเม สุขสัมปติ สัพพทา ปุรินัตมิงทัตตรโต จะมาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกนันจะทักขินัสมิงจะวิรุณโก จะมาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกนันจะ พายตมิงจนาคราชา จะมาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกนันจะปัจจิมัสมิงจะวิรูปโค จะมาราชา ทิสาภาเชเตปิตุเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเขนันจะ อุตรัตมิงจะกูเวโล จะมหาราชา ทิสาภาเชเตปิตุเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเขนันจะ อิสานยัสมิงยักขา จะมาราชา ทิสาภาเชเตปิตุเม อนุรักขันตุอโรคเยนะตุเขนันจะอุปติสมิงทิสาภาเชจตโลเทวามหาราชาจันโทจะสุริโยจะอินโท จะพรหมาโนจะเสยติตังทิโต จะรักโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโก จะรังวาทิตังวานิสินนังวาสยานังวาลัตถิงวาทิวังวาสัพพตังวา รักขันตุ มหาเทวาติ ขอให้ประธานได้มาโปรยข้าวตอกดอกไม้เจ็ดสีนะครับ ให้ประธานได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เจ็ดสีนะครับ พนักงานคล้องกองระฆังก็ลั่นคล้องลั่นกองด้วยนะครับ อุกาสะข้าพเจ้าขอกล่าวประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราลิศตนสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่องชั้นสักคาลัยเทพเจ้าเหล่าใดผู้ทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันทันตเทเวอันเรืองฤทธิ์ผู้มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัตเป็นสัตบุรุษมีพระรัตนประเสริฐสุดเป็นสาระเครื่องกำจัดภัยไกลจากอุปัทวะวิบัติเหตุสถิตในทิพยนิเวศ ภูมิมณฑลเบื้องบนเวหานภาอากาศทั่วทุกแห่งแหล่งจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหทัยชุ่มชื่นคิดขวนขวาย ในส่วนคุณธรรมตลอดกาลข้าพเจ้าขอเชิญชวนเทพทั่ว ทิพยสถานดังกล่าวนั้นจงพร้อมใจกันเสด็จลีลามาสโมสร ในโรงพระราชพิธีมหามงคล เททองหล่อพระพุทธ มงคลศรีโพชัย หลวงพ่อ รวยรุ่งโรจน์ ในวันนี้อันหนึ่งข้าพเจ้า มีความยินดีขอเชิญชวนเทพไทยผู้ทรงฤทธิ์มหิสวะมเหสักตนสิ่งสถิตอยู่ใน ทิพยสำนักรัตนพิมานมาผู้เสด็จอยู่เหนือยอดเขาสุเมรุราชบรมพิมานผู้มีวรสันธานอันสงบระงับบาปดำรงเทวานุภาพด้วยบุญญาภินิหารขอจงลงมาสู่มงคลสถานมหาสมาคมเพื่อสดับธรรมันอุดมสุนทรวาทีแห่งองค์สมเด็จพระจอมมุนีผู้เป็นโลกกระแช อันเป็นธรรมวาทีมี
ยันโต โพธิยา เอ สักยานัง ทิวันตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปารา ชิตาปัลลังเก สีเสปทวิโมทะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป โต ปะโม ทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุ ป ทังกายกรรมั วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิ
โปรยดอกไม้ด้วยนะครับ ดอกไม้เจ็ดสีที่เททองหล่อนะครับ
ทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณานิ ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ครับ ในขณะนี้พระ